รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมปริญญาหอมอเนก และนี่คือรายการ Cyber911 รายการที่ทำให้คุณรู้เท่าทันภัยจากการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศครับ ครับทุกวันนี้นะครับทุกคนมีโทรศัพท์มือถือครับโทรศัพท์มือถือทุกคนมีกล้องหมดนะครับทราบไหมฮะว่าการที่เราถ่ายรูปชิวๆอยู่ทุกวันนี้นะฮะ มันเป็นอันตรายกับเรานะฮะเพราะว่ามันมีการบันทึก location เนี่ยลงไปในรูปที่เราถ่ายด้วยนะเวลาเราส่งรูปให้ใครเขารู้เลยว่าเราถ่ายที่ไหนความเป็นส่วนตัวเราถูกละเมิดโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยเพราะฉะนั้นระวังนะครับทุกครั้งที่ถ่ายรูปปิด Location Service ซะก่อน ผู้ใช้สมาร์ทโฟนในบ้านเราเนี่ยมีจำนวนมากกว่าจำนวนประชากรเป็นไปได้ไงเพราะว่าประชากร 65 ล้านคนแต่ว่าจำนวนมือถือเนี่ยมี100กว่าล้านเครื่องนะแล้วก็จำนวนเบอร์โทรศัพท์มีมากกว่า 93 ล้านเบอร์เรามักจะใช้ฟีเจอร์หลักๆของมันเช่นการถ่ายรูปนี่ปัญหามันก็คือว่าทุกครั้งที่เราถ่ายรูปเนี่ยมันจะบรรจุพิกัด ของตำแหน่งที่เราถ่ายรูปเนี่ยลงมาในรูปภาพด้วยนะเราเรียกวิธีการนี้ว่า EXIF format นะอย่างเช่นผมถ่ายรูปแก้วน้ำ1ใบนะผมจะมีรูปเป็นแก้วน้ำผมเห็นแค่แก้วน้ำผมบอกได้เลยว่าถ่ายที่ไหน
อาจารย์รู้ได้ไงครับ
มันมีวิธีการนี่ฮะมันมีเว็บไซต์อยู่เว็บไซต์หนึ่ง legx.info/exif.cgi เว็บไซต์นี้สามารถเฉลยได้ว่าเราเคยถ่ายรูปภาพนี้ที่ไหนบ้างนะครับลองดูนะแล้วผมจะเอารูปนี้ ใส่เข้าไปในเว็บไซต์นี้แล้วผมบอก view image from file เว็บไซต์นี้จะทำการคำนวณว่าผมถ่ายด้วย iPhone 5s นะถ่ายเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ คศ 2014 ผมถ่ายที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตเห็นไหมฮะจะเห็นเลยถ้าเกิดผมเอาตัวตุ๊กตุ่นมาเดินตรงนี้นะผมจะเห็นเป็นถนนเลยนะที่ผมกำลังถ่ายรูปอยู่ถ่ายที่ไหนอะไรนี่มันจะเห็นเลยว่าบริเวณที่ผมถ่ายรูปอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ แล้วมันมีเด็ดกว่านี้อีกสมมุติว่าเข้าเว็บไซต์ไม่ได้เนี่ยมันจะมีโปรแกรม2โปรแกรมเล่นบนมือถือเลยไม่ต้องเข้าเว็บไซต์เลย นะโปรแกรมนี้มีชื่อว่า EXIF Viewer อันนี้สำหรับ Google Play Store นะแล้วก็ EXIF Viewer สำหรับ App Store มีให้เลือก2อันเลยที่เราสะดวกบนมือถือแล้วก็โหลดโปรแกรม EXIF มานั่งดูภาพก็ได้อย่างเช่น รูปนี้เป็นรูปโรงแรม นะใส่เข้าไป มันบอกเลยว่าถ่ายที่โรงแรมแชงกรีล่าที่จาการ์ตาผิดพลาดไม่เกิน5เมตรอะไรเงี้ย
อาจารย์เห็นเขาบอกว่าตัวรูปภาพเนี่ยแล้วกด property เข้าไปมันบอก latitude longitude ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ คือตอนนี้เนี่ยเราถ่ายภาพมาเห็นเป็นภาพแก้วน้ำ เราไม่เคยเลยที่จะคลิกขวา property มาดูว่า latitude longitude ของภาพเนี่ยมันฝังอยู่ในภาพ ถ้าใครที่มีความรู้หน่อยลองดู มันจะมีคำว่า GPS แล้วจะมี latitude longitude อยู่ ถ้าใคร copy ค่าตัวนี้ไปใส่ใน Google Map มันก็จะบอกว่าถ่ายที่ไหนนะแต่ข่าวดีมีคือ ถ้าเราอัปโหลดภาพนี้เข้าไปใน Facebook Twitter Instagram อะไรเนี่ย มันจะเคลียร์ property นี้ออก ส่งไลน์อะไรเงี้ย property พวกนี้จะถูกเคลียร์ก่อนที่มันจะไปอัพเข้าสู่โปรแกรมประเภท Social Network เราก็ไม่ต้องกังวลมากตรงนี้
ทำไมถึงเคลียร์อาจารย์
เพราะว่ามันเคยโดนเขาฟ้องมาแล้ว มันมีคนที่ใช้โปรแกรมพวกนี้มาโวยบอกว่าให้คุณทำโปรแกรมมาไงเนี่ย คุณโชว์ latitude longitude ฉันเนี่ยฉันไม่พอใจแล้วฉันจะเอาเรื่องคุณนะอะไรเงี้ย มันก็เลยจำเป็นต้องเคลียร์โดยอัตโนมัตินะแต่ถ้าเราแบบว่าส่งภาพมาให้เพื่อนทางอีเมล มันไม่เคลียร์นะ ส่งภาพทางอีเมลเนี่ยมันไม่เคลียร์ เพราะนั้นเราควรจะรู้วิธีการป้องกันตัวเองดังต่อไปนี้ ค่อยๆทำพร้อมๆกันนะง่ายๆเลยนะครับ ไปที่ setting แล้วผมไปที่ privacy เป็นรูปมือ กดไปที่ privacy ปุ๊บ มันจะขึ้นคำว่า location service on ถ้าปิดตรงนี้เลยมันปิดหมดทุกอย่างเลย ไม่แนะนำอย่าทำให้เราเปิดไว้ก่อนแล้วเรามาเลื่อนดูว่าเราจะปิดตรงไหน
No.
ถ้าเราอยากถ่ายรูปแล้วไม่ให้เขาเก็บตำแหน่งเรา ให้เราปิดที่คาเมล่าตรงนี้ ปิดที่คาเมล่าที่เดียวจบละแค่นี้เอง
Okay.
แต่ถ้าเราเล่น Facebook เล่น Twitter เล่น Instagram เราไม่อยากให้ใครรู้ตำแหน่งเราเวลาเราแชท Facebook เรามาปิดตรงนี้ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าคุณไม่ปิด Facebook ตรงนี้นะ เวลาคุณเล่น Facebook เนี่ยชาวโลกเขาจะรู้เลยว่าเราเล่นอยู่ตรงไหนกำลังแชทอะไรยังไง โพสต์อยู่ตรงไหน แล้วก็โปรแกรมอื่น Instagram ปิดซะเอา Line ปิดไหมเอา Line ปิด
อาจารย์พิษภัยที่มันจะเกิดจากการโชว์ location ตอนนี้มันคืออะไรบ้างครับอาจารย์
ก็ถ้าเราถ่ายรูปแล้วเราส่งรูปให้คน เขาก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าเราอยู่ที่ไหน บางทีมันก็เป็นเรื่องเป็นราวกันบางทีมันมีการพิสูจน์ทราบเป็นคดีความเป็นอะไร ความเป็นส่วนตัวเราไม่มีอันนี้เรื่องหนึ่งละแล้วก็พวกโจรขโมย พวกอาชญากรเนี่ยเขาก็รู้ด้วยว่าช่วงนี้เรารู้ว่าเราไปถ่ายที่มาลดีฟเนี่ยโจรก็รู้แล้วว่าเราไม่อยู่บ้านคืนนี้เราไม่อยู่บ้านแน่เราจะมาจากมาลดีฟคืนนี้เหรอใช่ไหมเขาก็รู้แล้วว่าช่วงนี้เป็นเวลาเหมาะที่มาปล้นเรา เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นอย่าเปิด Location Service ปิดไว้ก่อนดีกว่าครับ
ในปัจจุบันประเด็นปัญหาทางด้านความปลอดภัยในข้อมูลสารสนเทศที่เกิดจากการถูกบุกรุกเปลี่ยนแปลงข้อมูลบนหน้าเว็บเพจของเว็บไซต์โดยมัลแวร์หรือซอฟต์แวร์ที่ไม่ประสงค์ดี เช่น ไวรัส worm ต่างๆ ยังคงแพร่ระบาดอยู่ในเครือข่ายออนไลน์อย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2557 เว็บไซต์ netcraft.com ได้แสดงข้อมูลการถูกเปลี่ยนหน้าเว็บเพจของโดเมนในประเทศไทย ซึ่งประกอบด้วยโดเมน .ac.th .co .co.th และ .go.th เป็นต้น พบสถิติการเปลี่ยนหน้าเว็บเพจมากกว่า 30,000 รายการ โดย 46% หรือราว 15,000 กรณี เกิดขึ้นกับโดเมนของหน่วยงานภาครัฐ .go.th และ 25% เกิดขึ้นกับโดเมนของหน่วยงานภาคการศึกษา .ac.th ซึ่งแสดงให้เห็นช่องโหว่ในระบบปฏิบัติการทางด้านงานสารสนเทศของหน่วยงานภาครัฐที่ยังคงถูกตั้งคำถามในประสิทธิภาพการทำงาน ความขาดแคลนทรัพยากร งบประมาณ บุคลากรที่มีทักษะและความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน รวมทั้งกระบวนการในการตรวจสอบ และป้องกันความมั่นคงไซเบอร์ในด้านต่างๆ โดยเมื่อเปรียบเทียบเฉพาะเว็บไซต์ของหน่วยงานภาครัฐทั่วโลกแล้ว พบว่าเว็บไซต์ของหน่วยงานภาครัฐในประเทศไทย ถูกบุกรุกโดยมัลแวร์ในอัตราสูงถึง 85% ซึ่งห่างจากลำดับที่ 2 คือประเทศจีนที่มีอัตราเพียง 10% เท่านั้น